พามาร้านที่ใช้คำว่าอร่อยได้เปลืองมากจ้า วันนี้มากินมื้อเย็นกับเพื่อนสาวที่ร้าน Lanleela อยู่ในเมืองทองค่ะทุกคน ร้านบรรยากาศชิลๆนะ มีทั้งอาหารไทยรสชาติอร่อยเข้มข้นเชฟเขาเนี่ยเป็นคนใต้แท้ๆเลย
เชฟ
มีเมนูแนวตะวันตกแล้วก็ของหวานด้วยนะ เริ่มที่เมนูแรกผัดสามฉุนสั่งมาแล้วทุกคนชอบ ใส่ทั้งกระเทียมโทน สตอชะอม ดอกสโหนแล้วก็กุ้งตัวใหญ่ๆ ถัดมาเมนูนี้ไตปลากะทิทรงเครื่องค่ะ แปลกใหม่สำหรับเราแล้วก็เพื่อนๆมาก ปกติไม่เคยกินไตปลาใส่กะทิแบบนี้หอมกลิ่นพริกแกงมากเข้มข้นสุดๆ กินกับผักสดๆเนี่ยรสชาติอร่อยกลมกล่อมจัดจ้าน บอกเลยว่าเมนูนี้ต้องสั่งค่ะทั้งโต๊ะทุกคนชอบกันสุดๆ ถัดมาเป็นยำขาหมูทอดจ้าขาหมูเนี่ยทอดมากรอบๆชิ้นใหญ่ๆน้ำยำเข้มข้นครบทุกรส เมนูสปาเกตตี้เราก็ลองนะจ๊ะตัวนี้เป็นสปาเกตตี้ต้มยำทะเลซีฟู้ดแบบเน้นๆเลยแล้วรสชาติเข้มข้นมากเหมือนกินต้มยำเวอร์ชันสปาเกตตี้เมนูอาหารจานเดียวก็มีนะอย่างตัวนี้เป็นข้าวผัดแกงเขียวหวานปิดท้ายด้วยแหนมปีกไก่